ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกแล้ว นะครับกับช่อง Airgun Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับกับผมแจ็คสเปโร่นะครับ หลังจากที่ผมบอกว่า ถ้าได้ ขากล้องเอ้ยไม่ใช่ใช่ครับขาจับมันเขาเรียกขาจับเนาะขาจับ scope มา ผมจะลองระหว่างไฟฉายซูมได้กับเลเซอร์ ให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ก็ได้ขามาแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ มันเป็นของ standard อยู่แล้ว มาประจำการ เผื่อจะโดนใจสายล่านะครับ โอ้บลาเฮิม โอ้โห บลาเฮิมเลย <laughs> นี่ลองเปิดไฟฉายดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไฟฉายให้เป็นสี่เหลี่ยม ตามที่เราต้องการก่อน โอ้โห โอเคครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ นี่คือไฟฉายที่มันซูมได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เปรียบเทียบกับเลเซอร์นะครับ ถ้าคุณต้องการกล้องยิงเร็ว นะ ถ้าคุณต้องการกล้องยิงเร็วนะ เนี่ย ปรับศูนย์ปืนให้มันเข้ากับไฟฉายนี่ได้ผมว่าก็จบเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เลเซอร์นะ ในสถานการณ์กลางคืนนะครับ ในสถานการณ์กลางคืนอย่างเงี้ย ครับ กล้องยิงเร็ว นะครับ กล้องยิงเร็วกับไฟฉายอ่ะ นะครับเพื่อนๆก็เห็นนะ ผมว่าไฟฉาย work กว่า ในสมมุตินะ สมมุติว่าต่อสู้ในเวลากลางคืนนะเอางี้เลยดีกว่าเราไปล่าสัตว์เนี่ยครับเนาะ มันสามารถที่จะเห็นในศูนย์ปืนได้เลย นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ชัดดีนะครับเพื่อนๆ work ปิดเนี่ยปิดไฟฉายก่อน นะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมไปปรับกล้องด้วยนะ หรือเปล่าแต่ดูภาพแล้วไม่เนียนตาครับขออนุญาตปรับคืน โอเคครับ เนาะเต็มเลยทีนี้ก๊อก เพียบ นะครับก็สวยของเขาครับของสะสม นะครับ ทีนี้ผมจะโยกในชุดก๊อกนะครับเอามาใส่กับ ชุดเนี้ยนะครับชุด bullpup ของเรานะครับเนี่ย การชิ้นส่วนก็ ทยอยมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะ ได้ประกอบตัว bullpup นะให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับอาจจะใส่กล้องเข้าไปก่อน นะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆแต่งก๊อกครับไม่มีอะไรครับแล้วก็เลยเตลิดมาถึงนี่ ก็เพราะไอ้เจ้านั่นนะครับ นะ เขาเรียก สูบมือ8 มิล ผมนึกออกแล้วสูบมือ8 มิลไทยทำนะครับ ก็เลยเตลิดมาถึง air cocking ของก๊อกนะครับ แล้วก็เนี่ยเลยทีนี้ <laughs> ดูครับ air gun semi-auto นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ